เฮ็ดหยังน้อบัดเนี่ยเนาะ คุณปิ่น เอาถ่ายคลิปให้หน่อยเร็ว จะไปรับโทรศัพท์
โทรศัพท์
เสียงโทรศัพท์ ครับ พามาเบิ่งป่าเย้ากับอารถ
เอาวันนี้นัดกันใส่เสื้อแดง
สอนปลา <laughs>
เพราะแม่นนัดกันใส่เสื้อแดงคือกัน
น้ำไม่ลึกเหรือเบล
ไม่ลึกยืนได้พอดีเลย
โอ้โห
คือบ่เต้นนะ
น้ำสีเหลืองปานนี้ก็อยากเล่นน้ำเนาะ เพิ่น
ถ่ายให้ได้9 นาทีนะแม่
ว่าหันมันก็เต้นอยู่ว่าหันคือบ่เต้นเนี่ยเอา
เบลไล่ออกเบิดแล้ว
ทำไมพูดงั้นน่ะ
คือว่ามีวีแววอุ้ยนั่นออกแล้ว ว่าสิยก
ออกซ้ำแม่ นั่นเด ออกคือเป็น <laughs> ออกคืออยู่ในด่างนะ
ไปลากขึ้นไปพุ่นเดี๋ยวไปสอนอีกจักรอบ
โอ้ได้แล้วนี่ได้กี่ตัวแล้วนี่พี่บอล
สี่ตัวแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ว้ายปลาดิ้นตามขา
ครับสวัสดีครับผม แมนครับ ถูกต้องครับผม
โอ้ได้ปลานิลใหญ่อยู่
สวัสดี
ดึงขึ้นมานี่ละตั้มๆนี่ละ
ปลานิ่ น
ดึงอยู่นี่ละ
อู้ได้หลายตัวอยู่นะเนี่ย
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
ปลาดิ้นตำขาอีกแล้ว
<laughs> ได้จักโต โอ้ ได้ปลานิลแล้ว
โอ้
พี่บอลเอาถังมาใส่ โอ้ นี่แหละแนวสิได้กิน
เดี๋ยวแรงแล้ว
สดสด
เอาถังไอ้ ถังใหญ่ถังเงินสูงถังปากสูง
มันจะ ได้ไม่กระโดดน่ะ ทั้ง
แล้วแล้วแล้ว
บอกไปบอกมามันสิกระโดดลงน้ำสิ <laughs>
หนูจับปลาส้มได้หนึ่งตัว
เดี๋ยวขึ้นก่อน
คือรอบนั้นนะว่าได้กินซ้ำ
เอาโซ่หน่อยโซ่หน่อย
ปาดโต
ปลานิลใหญ่
เอาทำมาหากิน
แล้วแรงแล้วบัดนี้ นั่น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  มา
เอา
ปาน
แล้วตัว
ตัวนั้นคือบ่เอาน้ำเนี่ย
นี่
<laughs> ตัวอยู่ในน้ำ
นี่ปลาเหมือนกัน
อนุรักษ์ไว้
ปลาดิน
พันหายากจังเลย
มันหายค่ะ
แค่แว่จังสันพันหายากเด้
หนูเนี่ยแหละปลาพันธุ์หายาก
อนุรักษ์ไว้
ว่ายน้ำได้ทั้งวัน
อ่ะ รอบแรกคือปลาคอดินกันอยู่ว่ะ
มันตื่นเบลออกหมดแล้ว
ที่หมุดตม ปุ่นมึงหลานเจ้า
นี่ยองเขา
ปลาเข่า
คุณปัน
เอาไป
นี่ทั้งหมาทั้งคนบัดนี้
เดี๋ยวมันก็ขึ้นที่เก่า เดี๋ยวบ่อยู่หน้าเจ้าตอนไปเก็บแผงโซลาร์เซลล์
โอ้ย
แหงรถแล่นลงไป
ช่วยด้วย
อาจจะลืม
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้วะ
สิมากินก้อนคนให้หมานี่เสะ
ตอนทั้งดีพี่จะไป
ข้าพอดปลาหมาจังเลย
พี่บอลได้ยังกระโดดลงหมดแล้วนี่
หนูโดน
เอา
ตัวใหญ่ต่อ
เป็นอย่างน้อยทั้งพุ่นนะ
ปลาเขา ปลาเขามุนหมดแล้วคุณปาน
ว่านเขาได้เด้ลูก ว่านเขาเหรอเด้โอ้ย
โอ้ย อย่าบ้า
ยายเย้ารับผิดชอบเลย
ใช่ใช่ใช่
นะ
ยายเย้าสามเขาให้เลย
พาปั่นมาสามเด้อ
ฟ้าปันมาสามดอก
อันนี้เป็นการ หาอยู่หากินแบบวิถีชาวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ปล่อยปลาไว้กันนี่แหละครับเพราะได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละครับผมบ่ได้ไปซื้อตลาด
กัดย้ายกัดป่าว่าปันเป๊ะ
ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับเนาะเวลา วันหยุดหรือว่าเวลามาให้มาหน้าเนี่ยเฮาก็หาอาหารหากับข้าว
ผู้ไล่ปลามาแล้ว
อันนี้บ่แม่นคนหาปลาได้คนไล่ปลาออกจากปลาซอน
ไล่ปลาออก
ไปทั้งขอบไปทั้งขอบ
ว่าตรงไหนอ่ะ
นู่นอ้อมไปฝั่งอารถนู่น
อ้อมไปฝั่งอาโล เสียงหมากัดกัน
ผู้ไล่ปลาออกจาก สวิง
โอ้โห หนูนี่แหละทำหน้าที่ไล่ปลาออก เป็นหน้าที่ที่สำคัญอย่างมาก
ผมจะยุ่งมุ้งหนีส่วนมากนะ เดี๋ยวย้อนมาทางไป
พ่อระวังลื่นนะ
<laughs> พ่อจะกิ้งลงไปเหมือนฟุตบอลเลยอะ
เว้ยอาลากบ่ไหล อย่ามาดึงผ้าสิ ดึงทั้งคนทั้งป่าเนี่ยจังเนี่ย
ก็ไม่ได้ดึงผ้านะ
นี่เป็นบโลกปลูกติด
เออ
เวลามันจะอยู่มุมนี่ละป่า
อ้าว หนูจะไม่โดนรวบเหรอ
นั่นปันละปื๊ดลงเนี่ย
หนูจะไม่โดนรวบใช่ไหมหนูอยู่ตรงนี้
มาเดี๋ยวอาจจะรวบไปนี่หนูมาอยู่ข้างหลัง
เหลือหลังไปแล้ว
กิ้งลงคือลูกฟุตบอลบ่
อยากเห็นลูกฟุตบอล
เอ้ยเอ้ย
โอ้ ปลาตัวใหญ่มาก พ่อ
ครับ
นี่จะถูกไหม
ปลาตัวใหญ่ดิ้นใส่เท้า
เอา
จะได้ไหม ลุ้นสิ
มาลุ้นว่ามันสิได้ปลาบ่ <laughs> สิมีปลาบ่
ค่อยๆมันบุยบุยอยู่คุณออกถึงถือโรคเนี่ย
พ่อปลาชนหู
ไม่รู้ออกหรือถูก
ก็สิมีทั้งออกทั้งเข้านั่นล่ะ น้ำคือสีสวยงามแต่ลูก <laughs>
อาบน้ำเลยเด้นั่น อาบน้ำสาวผมแล้วย่างดีที
ผู้ไหน
ก็อยากเล่นนี่
ร้านสาวคนสวย
สระใหม่ก็ได้
นั่นไปยังไง
พี่บอล
เข้ายัง
ไม่ลงมา
เข้ายังออกแล้ว
เข้าแล้วออกแล้ว
อืม
มาลุ้นมาลุ้น
แล้วหาก็อุ่นใจละ ไม่ใช่ละ
เห็นบ่ใส่ละ
เป็นไงหนูทำหน้าที่ไล่ปลาได้ดีไหม
ที่ว่าเห็นอ่ะ
นี่ไง
ได้บ่
พูดเลย
ใส่จัง
ความ อืม
หนูจับปลาได้
เห็นไหม
ปลาถุงพลาสติก
เอาคือมีแต่ปลาตองแต่บ่เนี่ย
พ่อหนูจับปลาได้
ปลาอะไรปลาตองเหรอ
สอง
ปลาตองเวอร์ชั่น
ปลาอย่าง
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
2
ปื๊ดปลายังเนาะ
ปลาสลิด
ตัวใหญ่แท้
ค่ะ
ปลาสลิดเต็กเห็นได้ตัวน้อยๆตัวใหญ่เลย นึกว่าปลาขาวนะตัวใหญ่
<laughs>
ไป
มันเข้าละ
เดี๋ยวเราเฟือ กี่ดอก ล่างขึ้นไม่หันเลย
พอแล้วเตี๋ย
พอแล้วทำสิกินไปเนาะ
มาแล้วกินละ
ได้ สอนสองเทียก็ได้เพราะ เขาแรงแล้วครับเพราะกินแล้วครับเครื่องถังเลย เห็นป่ะเนี่ยพี่น้อง
เอาจริงๆซ่อนมา4 ครั้งแล้วนะ
เหรอ <laughs> อ๋อผ่าน้อยอันนี้ผ่าใหญ่สองเทียนป่ะ
ปลาน้อย เออ เออเออปลาน้อยสองเกีย
เห็นป่ะครับพี่น้องหาปลาบ่ได้หายากเด้อยู่หน้าเจ้าของนี่แหละ <laughs> ปล่อยปลาไว้ก็ หาอยู่หากินครับตามวิถีชาวบ้านเนาะ
หนูก็ปลานะ
พาพี่น้องมาเบิ่งการ สอนปลาหาอยู่หากินแบบวิถีชาวบ้านครับ
มา บาลาน ขึ้นมา
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเดี๋ยวพบพ้อกัน คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวมันมีปลาขาวหน่อยเยอะนะตรง
เอาปลาออกนะเอาปลาออกนะโยนลงน้ำ
อ่ะ